ครับกล่าวสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมาเลือกซื้อเลือกชมงัวกันไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เป็นวัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรทางคอกกาจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับอย่างที่นำเรียนไปหลายๆคลิปถ้ามันไกลกันหนาเกียรติเอออยู่ สองร้อยแปดสิบโลสามร้อยกิโลบวกจังซี่ก็ต้องมีค่าน้ำมันน้ำมันเพิ่มนะครับพี่น้องครับ อ่า งัวเทียนอยู่นี่ ถ้ามองไหนจุดใดมีตำหนิตัวใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปเลยครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีบ่มีตำหนิโดยปกติแล้วกับประกันขาทกขาถอนมดลูกออกสวงสุดให้แล้วครับพี่น้องครับ อ่าฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับมีอยู่สองโคมครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเป็นงัวสายพันธุ์ใดรูปแบบลักษณะใดเดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปครับพี่น้องครับเทียนยืนอยู่หน้าผมนี่ อ่า ถ้าเรียกสายพันธุ์ก็เป็นไทยพื้นบ้านไทยกลางอีสานดังเดิมบ้านเฮาหรอครับพี่น้องครับลูกสาวก็สวยๆเป็นลูกผสมบามันครับลูกท่านในพ่อเดียนด้วยครับพี่น้องครับเป็นลูกแม่ เนี่ยแม่ก็สูงมาหลายครับแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับลูกตัวที่สองแม่ได้ความอ่างได้ความหนาแล้วก็ น้ำนมแม่ดีครับเมื่อเราครับงัวหน่อยเดือนกว่าก็ถือว่าตัวใหญ่ครับพี่น้องครับเนี่ยถือว่าเลี้ยงลูกดีครับแม่ที่อ่าลูกตัวที่สอง สำหรับราคาขายนะครับพี่น้องครับเอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทพ่อครับพี่น้องครับเนี่ยสนใจก็โทร ตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่หรือ อ่าท่านอยากวิดีโอคอลไลน์ อ่ามาชมกับวิดีโอเบอร์ที่เบอร์โทรที่ผมให้ไปครับเป็นเบอร์ไลน์ผมแต่ว่าก่อนสิไลน์ก็ต้องโทรมาบอกก่อนด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับอ่าคมที่หนึ่งผ่านไปวันนี้มาเมืองคมที่สอง ก็เป็นเมีย อ่า ไทยกลางลูกผสมบามันบ้านเฮานี่ครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรก อ่าแม่นี่ก็สีสูงขึ้นมาจักหน่อย อ่างัวสูงร้อยสามสิบนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผม ไล่เพิ่นลุกขึ้นจะเข้าครับไปลุกไปลุก ไป ลุกลุก อ่านี่ครับ อ่าน้ำลึงดีลูกไส้กะ หน้าตาก็ถือว่า โอเคเลยครับก็รอในเกียรติสายพันธุ์เพิ่นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ หัวโบดขบเครื่องนะครับลูกไส้อยู่สองเดือนครับน้ำนมแม่ก็ถือว่าดีอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นี่แม่เลี้ยงโบด สำหรับคมนี่มองขายนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งหอดบ้านหอดซองก็ยังเก็บเงินนะครับในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกสองคมคมที่หนึ่งคมที่สองใส่กันอ่าแม่ลูกสวยๆพ่อเลี้ยงสองคมนี่ครับพี่น้องครับ ผมก็หันราคาลงให้ครับพี่น้องครับ ผมคิดแค่ สามหมื่น สามพันบาทครับพี่น้องครับเอาถ้ายกสองคมมาไป สามหมื่นสามพันบาทพ่อนี่ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ทีนะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาก็อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันเด้อครับพี่น้องครับ ให้เห็นดีน้ำกันก็จังคอยโทรมาซื้อครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงแล้วครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยง งวดสดๆครับงวดจับใบได้จูงได้อยู่เด้อครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ